เพื่อให้พระมหาพิชัยมงกุฎจำลองมีสัดส่วนองศาตรงตามตำราและมีความแข็งแรงทนทาน ทำให้การกลับมารื้อฟื้นงานช่างหัวโขนในรอบ 10 ปีของพิสูจน์ยังเขียวสดทายาทโจหลุยส์ต้องปรับและเพิ่มเทคนิคสมัยใหม่เข้ามาช่วย เช่นการขึ้นต้นแบบด้วยโปรแกรม 3D เพื่อให้สามารถปรับแก้ไขงานได้ง่ายยิ่งขึ้น การขึ้นงานด้วย 3D Print นอกจากจะได้ความสมมาตรของซ้ายขวา ยังได้รายละเอียดที่คมชัดมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งนี่ถือเป็นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาช่วยลดข้อจำกัดของการทำงานช่างศิลป์แบบดั้งเดิมค่ะ
วันหนึ่งเราก็เลยคิดว่าเอ้เราหันกลับมาทำ จุดหันกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเรา เริ่มเป็นช่างหัวโขน กลับมาแต่เราไม่ทำหัวโขนแล้วนะ เราจะทำศิลปะในรูปแบบหัวโขนศิลปะที่ผมทำทั้งหมด76ชิ้นงานนะที่ตั้งใจไว้เนี่ยตอนนี้เดินทางมาเกินจะเกือบครึ่งละ แต่เราทำให้คนชมฟรีนะไม่ได้เก็บตังค์ เราอยากให้คนไทยเรียนนักศึกษานะเข้ามาศึกษา มันเหมือนพิพิธภัณฑ์เล็กๆของโจหลุยที่มีงานคุณภาพสูง ไว้ให้เป็นที่เป็นเหมือนเป็นห้องรับแขกของเมืองไทย กลายเป็นที่อวดศิลปะของชาวโลกอะไรอย่างนี้
ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาคณะหุ่นละครเล็กโจหลุยส์เจอกับมรสุมหลายครั้ง ทั้งการหมดสัญญาเช่าพื้นที่ ภาวะขาดเงินทุน และล่าสุดคือวิกฤตโควิด -19 ที่ทำให้ต้องหยุดทำการแสดงไปนานเกือบ 2 ปี จึงเกิดเป็นไอเดียการสร้างศูนย์การเรียนรู้โจหลุยส์อย่างถาวร เพื่อเป็นสถานที่เผยแพร่และอนุรักษ์งานศิลป์ เป็นที่มาของโครงการเสียนสร้างศิลป์ที่ออกแบบหัวโขนร่วมสมัยมาจัดจำหน่ายเพื่อหาเงินทุน
การอนุรักษ์ถ้าไม่มีท่อน้ำเลี้ยงไม่มีเม็ดเงินเข้ามาเนี่ยมันไปไม่ได้20 วันหัวเสร็จ20 วัน20 หัวหมดเลย ผมก็เลยได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็เอาไปซื้อที่ที่ตรงแถวของบางไผ่ พอซื้อที่ดินได้ปุ๊บสมองเราก็แล่นเลยว่าเราจะต้อง เอาโครงการที่เราไว้ในใจเอามาตั้งทำอาคารขึ้นมาทำงานศิลปะไว้ที่นี่หุ่นละครเล็กโจหลุยส์จะอยู่ที่นี่ถาวร จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเชิงความรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษา ไว้ทิ้งไว้ในแผ่นดินคอนเซ็ปต์ง่ายๆคือทำงานสมบัติชาติทิ้งไว้ในแผ่นดิน
ไม่เพียงเป็นพื้นที่อนุรักษ์ ทายาทยังเขียวสดยังวางแผนให้ศูนย์การเรียนรู้โจหลุยส์เป็นพื้นที่สร้างงานให้กับคนแวดวงศิลปะวัฒนธรรมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มออกแบบและสร้างตัวอาคารภายในปีหน้า ณัฐธิดาสุขศรี ThaiPBS รายงาน